สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ELDIY ทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูนะครับแมลงที่ผมทำการเพาะไว้นะครับผมที่จะเตรียมส่งลูกค้าอีกชนิดหนึ่งนะครับเพื่อนสำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูไอตัวที่มีความน่ารักตะมุตะมินะครับตัวนี้นะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าตื้อดึงนี่นะครับเพื่อนๆเขาเรียกว่าด้วงกว่างนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนๆดู อันนี้เลยนะครับอันนี้คือด้วงกว่างที่เราพร้อมที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ นี่นะครับผมเพื่อนๆเป็นแมลงอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ก็กระแสกำลังมาแรงเลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้เราทำการเพาะเลี้ยงนะครับผ่านกระบวนการเป็นตัวหนอนนะครับตั้งแต่ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับมาจนถึงเป็นดักแด้นะครับผมตัวนี้เป็นด้วงกว่างชนนะครับเพื่อนๆที่เราทำการเพาะไว้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยก็ใช้เวลาเป็นปีเลยนะครับผมเพื่อนๆนี่นะครับอันนี้เราจะทำการส่งให้ลูกค้านะครับที่สั่งจองกันเข้ามานะครับเพื่อนๆนี่ถ้าเพื่อนท่านใดสนใจก็สามารถสั่งจองได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมใต้คลิปนะครับผมหรือจะเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ บ้านกุ้งหอยปูปลาเชียงใหม่นะครับได้เลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นด้วงกว่างชนนะครับเพื่อนๆเป็นกว่างสองเขานะครับ ดูหน้าตาเขาก่อนนะครับเพื่อนๆหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะครับหายากนะครับเพื่อนๆที่จะเป็นตัวดักแด้แบบนี้นะครับเพื่อน แบบนี้เนาะไอตัวนี้เขาก็จะเป็นดักแด้นะครับแล้วก็จะลอกคราบนะครับเพื่อนๆลอกคราบไปเป็นตัวเต็มวัยนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเอาไปแล้วเนี่ย จะต้องการให้มันเป็นตัวเต็มวัยเนี่ยเราจะมีอุปกรณ์เพาะนะครับเขาเรียกว่าแมทนะครับกล่องแบบนี้นะครับก็จะเป็นขวดพลาสติกแบบนี้นะครับที่จะมีลักษณะเหมือนดินอยู่ข้างในอันนี้เขาจะเรียกว่าแมทนะครับแมทสำหรับเอาเลี้ยงตัวตัวด้วงกว่างนะครับข้างในนี้จะผสมไปด้วยสารอาหารนะครับพวกเศษไม้แล้วก็ใยอาหารนะครับให้เขานะครับได้กินแล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะเป็นที่อยู่ของเขาด้วยนะครับเพื่อนๆอันนี้เขาเรียกว่าเป็นแมทนะครับที่เราทำหลุมแบบนี้ไว้ก็เพื่อให้ตัวด้วงกว่างเข้าไปพักนะครับทีนี้ถ้าหลังจากที่เรารับไปแล้วเนี่ยเวลาเราเอาไปเลี้ยงนะครับเพื่อนเพื่อนๆก็แค่เอาใส่ไว้ในแมทนะครับลักษณะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นเราก็เอาทิ้งไว้ที่ มืดนะครับเพื่อนๆที่มืดเนาะแล้วก็มีอุณหภูมิค่อนข้างเย็นนะครับในส่วนของตัวดักแด้เขาก็จะฟักตัวอยู่ข้างในนี้นะครับจนกว่าเขาจะลอกคราบนะครับลอกคราบเป็นตัวเต็มวัยอาจจะใช้เวลาประมาณสักสองอาทิตย์นะครับเพื่อนๆ สองถึงสาม อาทิตย์เขาก็จะลอกคราบเป็นตัวเต็มวัยแต่นะครับหลังจากที่เขาลอกคราบเป็นตัวเต็มวัยเสร็จเรียบร้อยแล้วเขายังจะไม่เดินมาขึ้นมานะครับไต่ไป หาอาหารนะครับตามธรรมชาตินะครับเขาจะฟักตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับคือเขาจะลอกคราบเสร็จแล้วเป็นตัวเต็มวัยแล้วก็จะขุดลงไปนะครับเพื่อที่จะฟักตัวนะครับการฟักตัวในระยะสุดท้ายเนี่ยเพื่อให้พวกปีกนะครับพวกกล้ามเนื้อพวกแขนขาเขาแข็งแรงนะครับอาจจะอยู่ข้างในนะครับแมทตัวเนี้ยเขาก็จะกินไปด้วยนะครับกินสารอาหารข้างในนี้ไปด้วยนะครับอาจจะใช้เวลาประมาณสักอีก สองถึงสาม อาทิตย์หลังจากนั้นเขาก็จะไต่ขึ้นมานะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาไปเลี้ยงต่อได้เลยนะครับผม หลังจากที่เขาไต่ขึ้นมาเองตามธรรมชาตินะครับผมเพื่อนๆอาหารของเขาหลักๆเลยจะเป็น สารอาหารตระกูลนะครับพวกน้ำตาลนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอ้อยนะครับผมเพื่อนๆหรือว่าเยลลี่นะครับปีโป้อะไรพวกนี้ให้สามารถให้เขากินได้ตลอดนะครับผมก็เลี้ยงถือว่าเลี้ยงง่ายมากๆเลยนะครับเพื่อนแล้วก็ถือว่าหายากนะครับเพื่อนๆเป็นแบบนี้เนาะเพื่อนๆที่เอาไปหรือว่า ต้องการที่จะไปศึกษานะครับดูพัฒนาการของกว่างนะครับแบบนี้นะครับก็สามารถ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมเพื่อนๆแบบนี้เนาะ นี่นะครับอันนี้เราก็จะเตรียม นี่นะครับก็จะเตรียมเอาไปให้ลูกค้านะครับอ่า แบบนี้นะครับผม นี่ แบบนี้นะครับจะสังเกตว่านะครับบางตัวสีก็จะคล้ำนะครับสีก็จะคล้ำกว่า นะครับเนื่องจากว่าเปลือกเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับพอเขาคล้ำปุ๊บเขาก็จะออกเป็นตัวดำๆเนาะพอดำๆปุ๊บรอสักพักหนึ่งเขาก็จะลอกคราบแล้วนะครับผมเพื่อนๆมาเป็นตัวเต็มวัยเนาะเป็นตัวกว่างนะครับที่เขาเอาไว้ชนนะครับผมเพื่อนเป็นกีฬาชนกว่างแบบนี้นะครับอ่า แบบนี้นะครับผมแบบนี้หายากนะครับผมเพื่อนๆที่จะเอามาเพาะแบบนี้เนาะก็ถือว่าเป็นความตื่นตาตื่นใจนะครับเด็กๆก็อาจจะเอาไปดูในส่วนของพัฒนาการเนาะในการเลี้ยงพวกแมลงพวกนี้นะครับก็เป็นอีกแขนงหนึ่งนะครับอีกแนวหนึ่งเพื่อที่จะเพิ่มทักษะการเรียนรู้นะครับผมในส่วนของ สัตว์นะครับในธรรมชาตินะครับแล้วก็เรามาดูการพัฒนาการของของแมลงพวกนี้เนาะ แบบนี้นะครับผมเพื่อนในส่วนของการเอาวางไว้ในที่ร่มนะครับแล้วก็ มีความเย็นนะครับเพื่อนๆอาจจะใช้ฟอกกี้นะครับพรมนะครับหน้าดินตรงนี้นะครับให้ชื้นๆพอนะครับอย่าให้แฉะนะครับอาจจะประมาณสัก สองถึงสาม วันมาดูถ้าสมมติว่ามันแห้งนะครับลงไปนิดนึงแล้วก็ใช้ฟอกกี้นะครับพ่นนะครับผมเขาก็จะอยู่ได้แบบนี้เนาะแต่ถ้าเราเอาไว้กลางแดดหรือว่าเอาไว้ในที่ที่มีอากาศร้อนหรือว่าไม่พ่นไม่พ่นอ่าอ่าเขาเรียกว่าละอองน้ำเลยเงี้ยปล่อยให้แมทตัวเนี้ยมันแห้งไปแบบแข็งไปเลยเงี้ยก็มีโอกาสที่ด้วงเขาจะตายได้นะครับเพื่อนๆการดูแลรักษาก็มีประมาณนี้เนาะวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการห่อนะครับส่งให้ลูกค้านะครับต่างจังหวัดเนาะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับกล่องที่ผมต้องการที่จะ ส่งให้ลูกค้าเนี่ยข้างล่างเนี่ยเราจะรองด้วยเศษฟางนะครับเพื่อนเพื่อให้หนึ่งระบายอากาศเนาะสองรักษาอุณหภูมิไม่ให้ร้อนเกินไปนะครับแบบนี้จะดีนะครับระบายอากาศด้วยเนาะ สองก็คือตัว ตัวด้วงกว่างนะครับตัวด้วงกว่างกับตัวแมทตัวเนี้ยปกติเราเวลาเราส่งเราจะต้องแยกนะครับเอาตัวด้วงกว่างออกนะครับพักไว้อีกที่นึงนะครับส่งไปอีกกล่องนึงแล้วอันนี้แยกไปอีกกล่องนึงนะครับผม โอเค ในส่วนของกล่องนะครับที่เราต้องการที่จะส่งนะครับผมก็แยกมาอีกกล่องนึงในกล่องนี้ก็จะใช้ บรรจุเฉพาะตัวด้วงกว่างอย่างเดียวนะครับผมเพื่อนๆเราก็จะลอง ตัวหญ้าเหมือนกันนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆผมจะใช้ตัว ทิชชู่นะครับทิชชู่เป็นชนิดแข็งนิดนึงและไม่มีกลิ่น นะครับผมเพื่อนๆไม่มีกลิ่นเนาะ พันแบบนี้นะครับ พันแบบนี้หลังจากนั้นเขาจะมีรูตรงกลางแบบนี้เป็นช่องแบบนี้เอาไว้ใส่ตัวด้วงกว่างนะครับ เราก็จะทำ แบบนี้นะครับเอาใส่ข้างในแบบนี้นะครับเพื่อนๆ แบบนี้เนาะหลังจากนั้นนะครับผมจะมี แมทสำรองนะครับที่เอาไว้ใส่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เพิ่มความชื้นให้กับ ตัวด้วงของเรานะครับ แบบนี้เนาะ ใส่เข้าไปนะครับ ในหนึ่งก็เป็นกันกระแทกด้วยนะครับผม แบบนี้ นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นเราก็ หลังจากนั้นเราก็หยิบเอาด้วงนะครับใส่เข้าไปแบบนี้ นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้เนาะแล้วก็ เอาแมทนะครับใส่เข้าไปปึ๊บ เขาก็จะอยู่ข้างในตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆโอเคหลังจากนั้นที่เราใส่แบบนี้เข้าไปแล้วนะครับเราก็จะทำการม้วนทิชชู่อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอามาปิดนะครับตรงปาก ตรงนี้นะครับ แบบนี้ เพื่อกันกันกระแทกข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆแบบนี้เนาะอ่าอันนี้ก็คือเป็นการเสร็จสิ้นละเราก็ปิดนะครับ โอเคแบบนี้นะครับผมข้างกล่องผมก็จะเจาะรูมานิดนึงนะครับเพื่อให้อากาศระบายได้แต่ที่จริงอากาศมันวิ่งได้อยู่รอบอยู่ละนะครับอย่างนี้เราก็สามารถส่งได้นะครับผมเพื่อนๆเอาเวลาเราส่งเราก็จะเอาไว้เสียบไว้ตรงนี้นะครับไว้ข้างๆแบบนี้ นะครับหลังจากนั้นเราจะห่อด้วยเศษฟางนะครับเอาอัดเข้าไปเนาะในส่วนของตัวแมทตัวนี้เราก็จะแยกนะครับแยกแล้วก็แพ็กเกจนะครับใช้กันกระแทกนะครับหรือว่า bubble อัดเข้าไปตรงรูแล้วก็ปิดนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ bubble ตัวนี้นะครับ ม้วนนะครับ เนาะอันนี้คือ ที่อยู่ของเขานะครับเราจะเอาอัดตรงนี้ นะครับยัดเข้าไปนะครับเพื่อไม่ให้ รูตรงนี้ เผื่อเวลาโดนกระแทกนะครับเพื่อไม่ให้มันยุบเข้าไปเนาะ เราก็จะใช้กันกระแทกแบบนี้นะครับ นี่ถือว่าห่ออย่างดีเลยนะครับเพื่อนๆแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะจะแรปนะครับซ้ายขวา นะครับ อ่าแบบนี้นี่แบบนี้นะครับเพื่อนๆก็กันกระแทกแล้วก็กันข้างในมันยุบเรียบร้อยนะครับอย่างนี้ถือว่าโอเคละแล้วก็ใส่ไปแบบนี้ นะครับ อ่าที่เหลือเราก็จะใช้ตัวเศษฟางนะครับอัดจนเต็มนะครับอัดจนเต็มเลยแล้วก็ปิดฝาแล้วก็แพ็คส่งให้ลูกค้านะครับผมเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรละประมาณนี้นะครับเวลาเราจะส่งเนาะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ สนใจนะครับก็สามารถสั่งได้นะครับผมนี่นะครับ นี่ น้องด้วงกวางนะครับสวยๆนะครับน่ารักน่ารักเอาไว้สำหรับ ศึกษานะครับดูพัฒนาการของแมลงชนิดนี้นะครับ นี่นะครับผมไม่ได้หาง่ายจากธรรมชาตินะครับเพื่อนๆหายากมากนะครับ โอเคสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชื่นชอบในการทำคลิปวิดีโอคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปวิดีโอคอนเทนต์ แบบนี้ดีๆต่อๆไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย